จิ้งจอกเฒ่า 11 มกราคม 2567 อย่าหมิ่นกำไรน้อย จิ้งจอกเฒ่าขอบอก สอนลูกหลานจิ้งจอกทั้งหลายท่องไว้ในขึ้นใจ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาอย่าหมิ่นกำไรน้อย เมื่อเล่นหุ้นแล้วกำไร 1% 2% หรือ 0.5% ก็นับว่า ยอดเยี่ยม TSE หุ้นมีของ จิ้งจอกเฒ่าดูทรง TSE แล้วมีเจ้าของมีคนดูแล นับว่าเป็นหุ้นมีของแบบเป็นตัว เป็นตน กราฟกำหนดโดยคนเล่น EASON จัดหนัก ในเมื่อราคาหุ้น ESON หรือ EASON ถูกจัดหนัก จัดเต็มไปวานนี้ วันนี้ใครประเภทมือใหม่ รอบไม่จัด ก็ควรเป็นผู้ชมเป็นกองเชียร์ดีกว่า โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com